ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะฮะกับรายการคมชัดลึกบันเทิง สเปเชียลกับผมฟรีรัศดรนสุวรรณนะฮะทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง 22 นะครับผมที่ยังคงกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิงไปดูสักหน่อยครับว่าวันนี้นั้นนะฮะมีข่าวบันเทิงร้อนๆแบบ issue อะไรบ้างในช่วงของบันเทิง On Stage ไปกันเลยดีกว่าครับ ส่วนยังไม่ทันข้ามวันครับก็มีข่าวดีออกมาให้แฟนๆนั้นได้ยิ้มออกกันแล้วครับสำหรับคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างแพท ณปภาตันตระกูลที่เพิ่งประกาศไปเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับว่าเลิกรากับแฟนหนุ่มรุ่นน้องพีชานนท์วงงามขำแล้วตอนนี้อยู่ในสถานะโสดท่ามกลางความงุนงงของชาวเน็ตครับและก็ต่างตั้งคำถามกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นขณะที่มีหลายคนนั้นนะฮะหยิบคลิปหลานสาวอย่างนาฟที่พูดถึงความรักของแพทพีมาพ่วงตอกย้ำและก็อีกหลากหลายประเด็นครับแต่แล้วครับในวันเดียวกันนั้นแพท ณปภาก็ออกมาไลฟ์สดขายของคู่กับหนุ่มพีทำให้หลายคนคิดว่าน่าจะปรับความเข้าใจกันแล้วซึ่งแพทนั้นก็พูดกลางไลฟ์สดครับว่าชีวิตของเธอนั้นเรียวมากๆเลิกกันจริงไม่คอนเทนต์แน่นอนพร้อมบอกว่าฝ่ายชายมาขอโอกาสโดยในระหว่างไลฟ์นั้นนะครับแฟนๆต่างก็คอมเมนต์เชียร์ให้แพทนั้นใจอ่อนยอมคืนดีโดยแพทครับให้ข้อเสนอกับแฟนๆบอกว่ากดหัวใจให้ถึง2ล้านจะกอดให้ดูพร้อมย้ำว่าเราเป็นคู่ที่เรียวเพราะรักก็รักกันในไลฟ์ตีก็ตีกันในไลฟ์และพอหัวใจถึง2ล้านแพทก็ออกอาการเขินและยอมให้พีนั้นกอดตามสัญญาขณะที่หนุ่มพีนั้นนะครับถึงขั้นกับท่องมนต์บนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านแพทขอให้ได้อยู่ดูแลแพทกับลูก
โมเปิดพุทธเปิดทาเปิดยะเปิดโลกให้ข้าพเจ้าด้วย
พี่หนูหนักแล้วลูก
แล้วก็บอกว่าข้าพเจ้านายชนนท์วงงามขำขออธิษฐานให้ข้าพเจ้าได้อยู่บ้านหลังนี้เพื่อดูแลนางสาวนภาตนุกับเด็กชายคณะโนโรเจริญเดชต่อไปและข้าพเจ้าจะนำ น้ำแดงของเล่นดอกไม้ธูปเทียนมาถวายขอให้ข้าพเจ้าได้อยู่บ้านหลังนี้ต่อไปด้วยเถิด
มาต่อกันที่อีกหนึ่งสาวจากบ้านนี้ครับนั่นก็คือสาวน้ำนั่นเองครับหลานสาวของแพท ณปภาที่ล่าสุดนั้นออกมาเปิดคลิปขอโทษกับประเด็นลั่นแรงถึงพระเอกรุ่นพี่อย่างอาร์ตพศุตม์ว่าถ้าได้คบกันก็ไม่ติดแม้อายุห่างกันพร้อมบอกสรรพคุณของตนเองโดยที่เธอเพิ่งทราบครับว่าหนุ่มอาร์ตนั้นมีแฟนอยู่แล้ว
ต้องขอโทษพี่ๆทุกคนหรือว่าคนรอบข้างที่มีผลกระทบหรือมีผลเสียกับข่าวนี้ไปด้วย ไม่รู้จริงๆว่าผู้หญิงที่ไปกับเขาอ่ะคือแฟน เพราะว่าหนูไปสืบๆมาก็คือ เขาบอกว่าเป็นผู้จัดการ หนูว่าเพิ่งมารู้วันนี้พร้อมกับที่พี่ๆแท็กแฟนเขาแล้วก็มีรูปแฟนเขาออกมาจากโซเชียล หนูว่าทุกครั้งที่หนูทำคอนเทนต์อะไรกับพี่อาร์ตหนูจะพี่น้องขออันนี้นะ น้องฝากอันนี้ด้วยนะแล้วก็ตั้ง
และในช่วงคนดัง On Stage วันนี้นะฮะมาพูดคุยกับน้องเดนิสหรือว่าน้องหยาดจากภาพยนตร์เรื่องธี่หยดนั่นเองครับที่ตอนนี้นั้นภาพยนตร์เรื่องนี้นั้นรายได้พุ่งทะยานขึ้นมามากเลยทีเดียวครับกับฉากฉากหนึ่งนะครับนั่นก็คือตอนที่หยาดนั้นนะฮะตบหน้าพี่ยักษ์ที่หลายคนฮือฮาอย่างมากเลยทีเดียว ล่าสุดเนี่ยเดนิสเปิดใจครับว่ามีที่มาที่ไปเป็นแบบนี้ฮะ
ทุกคน ทุกคนพูดถึงและถามเสมอว่า <laughs> รู้สึกยังไงบ้าง
เออ
ตอนนั้นก็คือพี่แบร์บอกว่าตบเลยน้องครั้งเดียวจบเจ็บแล้วจบงี้หนูก็แบบ ขอโทษนะพี่ <laughs> แล้วก็ไปเลยอย่างที่ทุกคนเห็นในหนังเลยค่ะแบบว่าอ่ะถ้าทุกคนอยากดูฉากนี้ก็ต้องไปดูแล้วไง ตั้งแต่อยู่ตรงซีนเลยค่ะแล้วหน้ามอเขาแบบตอนตบทุกคนคือ <gasps> อย่างนี้เลย เพราะว่าเสียงดังมากพี่แบร์เขาก็แอบซุบซิบไปแล้วเนาะว่ามีความเป็นไปได้ที่น่าจะมีค่ะเพราะว่าตอนนี้เห็นว่าคุณกิตก็กำลังเขียน นิยายต่ออยู่ค่ะใช่ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามถ้าทุกคนแบบ ดูกันแล้วก็กระแสตอบรับดีอ่ะก็น่าจะมีภาคต่อไป
และในช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้นะฮะมาพูดคุยกับยายกุยหรือว่าพี่ตงเหน่งครับผมจากละครเรื่องพรหมลิขิตนั่นเองครับที่ล่าสุดเนี่ยพี่ตงเหน่งบอกครับว่าละครเรื่องนี้นั้นนะฮะยายกุยนั้นบอกเลยครับว่ามีความสำคัญอย่างมากรวมถึงมีเซอร์ไพรส์พิเศษฝากแฟนๆกันด้วยครับผมนั่นก็คือการ cover เพลงนั่นเองฮะ
ค่อนข้างจะ มีความกดดันตัวเองเนาะคะเพราะว่าพี่ก็ต้องทำการบ้านเพื่อที่จะเป็นยายกุยหนักพอสมควรเนาะเพราะว่าตัวยายกุยเขาจะค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลกับพุตานเพราะฉะนั้นเราต้องทำการบ้านเลยว่า ลักษณะนิสัยอะไรเขายังไงแล้วเราจะถ่ายทอด ความรู้สึกที่เรามีต่อพุตานออกมายังไงที่จะทำให้เขา มีความเปลี่ยนแปลงไม่สปอยพูดแค่นี้ไม่มีค่ะเรื่องนี้ไม่ได้ร้องเพราะว่าคือจะให้ยายกุยเราร้องเพลงอะไรดียายกุยแต่ว่าก็อาจจะมี cover อุ้ย มีโจทย์ กำหนดมาแล้วค่ะก็อาจจะมี cover บ้างค่ะ
จะได้ฟังเสียงพี่โต้งเหน่งเมื่อไหร่นะฮะก็ต้องรอติดตามกันครับผมกับละครเรื่องพรหมลิขิตนั่นเองฮะก่อนจากกันไปวันนี้ขอบคุณไปด้วยฮะกับแคบิวยืนหนึ่งแคบิวที่แคร์ผมแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ